สวัสดีรับอรุณวันใหม่ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ท้องฟ้าสีทองนะคะ บอกเป็นนัยๆว่าเรายังมีพลังค่ะ ยังมีพลังเดินหน้าต่อไป ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ นั่นค่ะ ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ เสียงนกร้องนั่นแหละแทนความเชื่อมั่นในตัวเรา ได้ยินเสียงไก่ขันไหมคะ นั่นแหละค่ะ เสียงไก่ขัน เป็นการส่งเสียงที่สู้ต่อเดินหน้าต่อไปค่ะเพื่อนๆ วันใหม่แห่งอรุณรุ่งได้มาแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมท้องฟ้า โอ้ย ไม่อยากจะบรรยายอะไรมากมาย ก็เลยเก็บ เก็บภาพนี้มาฝากให้เพื่อนๆค่ะ นะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นความสดใสในช่วงตอนเช้าก็ตื่นมาสักวันนึงค่ะเพื่อนๆ นะคะ ธรรมชาติตอนเช้านี่สุดยอดค่ะนะคะ สุดยอดมากๆ ดังนั้นค่ะในทุกๆวันนะคะ เบญญาจะบอกว่า ให้เพื่อนๆปักธงแห่งความสำเร็จไว้เลยค่ะนะคะ วันนี้ฉันต้องการจะทำอะไรให้ ใกล้เข้าไปถึงจุดมุ่งหมายของเรามากที่สุด นะคะ เบญญากำลังจะบอกว่า เพียงขอให้ก้าวทีละเล็กๆนะคะ ทีละเล็กๆ ทีละน้อยๆนะคะ แต่ให้เข้าใกล้ถึงความสำเร็จของเราให้มากที่สุด นะคะ เช้าขึ้นมาอย่าลืมปักธงกันนะคะ เพื่อนๆ ปักธงแห่งความสำเร็จที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ พิมพ์มาก็ได้ค่ะในคอมเมนต์นะคะ เราจะได้มาแบ่งปันกันค่ะ ปักธงแห่งความสำเร็จกันค่ะในวันนี้